คีบอ้อยเล็กนะพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับสั่งได้เลยนะครับผมสั่งจองนะครับผมข้ามปีเลยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับตัวนี้นะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับติดอยู่ที่อำเภอเมืองขอนแก่นเฮานะครับ เป็นคีบอเนกประสงค์สำหรับครอบครัวนะครับเด้อเมื่อวานเฮาก็ติดอยู่หนองกรุงศรีนะพี่น้องกาฬสินธุ์มื้อนี้ก็นะครับมาต่ออำเภอเมือง ขอนแก่นกันต่อนะครับสี่สิบแรงนะครับ ตัวนี้สั่งไว้แม่นพอสองเดือนไปพอ สองเดือนไปเหรอ สองเดือนกว่านะครับคันนี้ ครับแต่ว่าพอดีแล้วอั่นบ่ฟ้าวนะครับ ก็นัดกันปลายเดือนนะครับปลายเดือนนี้ลีนะครับที่ปีใหม่แล้ว มื้อนี้ครับวันที่ยี่สิบเก้าแล้ว ครับ แม่น
เดี๋ยวใส่ดักไว้เลยใส่ดักไว้ไปสั่งอยู่
ฮะ เออ
อยู่ปั๊บมึงก้อนเขามา อยู่ได้ก่อนอุดรดิ มือได้เลย ฮะ
มื้ออื่นก็ติดอยู่อู่นะครับพี่น้อง
อยู่แล้ว
เอาผู้ใดบ่ว่างก็บ่ต้องไปเฮ็ดก็ได้บ่ยากดอก สิยากหยังอยู่หั่นเออ ผู้ใดหยุดก็หยุดเลยก็ส่ำนั้นตัวเนาะเออ นั่นล่ะ มันก็มีหลายคนอยู่ดอกเดี๋ยวให้เขาอึมเชื่อมก็ได้ ครับให้ซุมอยู่อู่เชื่อมก็ได้ดอกอืม อืม เอานะพี่น้องเนาะ พี่น้องนะครับเป็นคีบอ้อยเล็กนะครับผมสำหรับงานครอบครัวนะครับผม ครับร้อยสองร้อยสามร้อยโลนะครับสองร้อยกว่าโลนี่ก็โอเคนะครับผมสำหรับ นะครับงานครอบครัวงานอเนกประสงค์นะครับ บ่แม่นนะครับเฒ่าแก่ใหญ่นะครับก็ใส่ในครอบครัวก็นะครับอเนกประสงค์ดีกันนะครับตัวนี้ สำหรับท่านใดอยากได้นะครับก็สั่งทีมงานเฮาได้นะครับผมตัวนี้เป็น แอล สี่สิบ ก็ติดได้นะครับถ้าผู้ใดบ่เอาถังทวงเฮาก็เอาลอตเตอรี่แล้วก็เอาขี้ดินใส่หลังก็ได้อันนี้มันน้อยอยู่นะครับเด้อนี่ เพราะว่าคีบมันก็หนักเติบอยู่พี่น้องบ่แม่นเบาๆเด้ นะครับสำหรับถึงว่าน้อยมันก็หนักเติบนะครับ นะครับเป็นคีบอเนกประสงค์นะครับ ก็เหลืออีกคันหนึ่งหมื่นนะครับเด้ออยู่อูนะครับพี่น้อง คอนะครับตั้งคอเขาปรับ นะครับถ้ามันเอียงมันหยังเขาก็นะครับหนุนซ้ายหนุนขวาให้มันตรงได้นะครับเดี๋ยวพอมันดิ้นได้อยู่นะครับตัวนี้ นะครับเอาแนวเอาแนวห้องฝั่งหนึ่งกับมันเอียงฝั่งหนึ่งห้องฝั่งหนึ่งนะครับเพราะว่าผมสิมีใส่ข้างในอีกนะครับยาวประมาณ กักเซนน่ะ หกสิบเจ็ดสิบเซนนะครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นนะครับผมคีบอ้อยเล็กนะครับ ใส่งานครอบครัวนะครับเด้อ นะครับแต่ผู้ใดมักงานหนักๆงานแบบดุดุดันๆนะครับผมแนะนำให้ใส่คีบใหญ่เลยนะครับผม แต่ว่าอันนี้ก็นะครับผมกำวางนะครับ ยกก็ได้สูงครับบ่ขาดดอกสี่ถึงห้าเมตร บางถ้าเป็นรุ่นใหญ่ก็พอละครับหกเมตรพอละครับพี่น้อง เอาวางลงนะครับตั้ง เอาเหล็กมาห้อง นะครับเอาเหล็กล้างน้ำมาห้อง นะครับตัวนี้ก็อยู่นะครับผม อำเภอเมืองขอนแก่นเฮานะครับผม ดึงอันนี้ไหมดึงสุดเลย ดึงนี่ไหม ห้องที่หลังก็ได้ ได้ไป เอาเอายิงเลยนะครับวิธีการตั้งให้มันตรงนะครับเพราะว่ามันดินได้นะครับกับพี่น้องก็ถ้ามันเอียงฝั่งนี้ก็ห้องห้องฝั่งนี้พอมันตรงเขาก็ล็อกปั๊บให้มันอยู่เลยนะครับผม ถ้ามันเอียงฝั่งไหนฝั่งหนึ่งเขาก็นะครับห้องฝั่งไหนฝั่งหนึ่ง เพราะว่าอันที่ดินได้อยู่นะครับ เพราะว่าเหล็กข้างในผมที่สอดใส่นะครับเป็นเหล็กล่างสามนะครับ นะครับ เอาจนเทียงที่ก็ได้พี่น้องนะครับ คีบกันใหญ่เติบพี่น้องเด้อเป็นซองตีกระบอกที่นะครับพี่น้องสำหรับท่านใดนะครับถ้านะมันมันซึมมันหยังเพราะว่าจังหวะผมผมร้องพอท่านไปใส่งานไม่อาจจะท่านได้ซึมในหยังนะครับพี่น้องเวลาใส่งานจริงนะครับแต่มันซึมตามขอตามหยังไงพี่น้องเขานะครับคลายออกสักหน่อยแล้วครับหมุนไม้นะครับเพื่อไปมันคลายขี้เกียวนะครับ ทุกจุดแหละถ้ามันถ้ามันซึมบางไหนพี่น้องคลายหน่อยหนึ่งไงมันพอมันคลายขี้เกียวพี่น้องก็หมุนขึ้นนะครับเด้อ นะครับเป็นลักษณะแบบนี้ตัวนี้นะครับจะเป็นโทนสีดำนะครับแต่ผมเอาสีสมมันจะเป็นโทนสีดำนะครับเด้อ ตัวนี้เป็นน็อตยึดให้นะครับแล้วก็นะครับผมดามคางให้นะครับผม เด็กแบนหนาซีทั้งสองฝั่งนะครับสอดใส่แล้วก็ข้างถึงหลังมันก็ติดเล็กแบนอีกนะครับผมแล้วก็ค้ำช่วยให้ยาวๆนะครับ นี่ลักษณะนะครับ ตัวนี้ปีกนะครับผมก็ติดออกดีไซน์ออกมาใหม่แล้วนะครับเด้อ นะครับเชื่อมนะครับสองรอบนะครับทำบริการสามรอบนะครับเชื่อมจนมันอยู่แต่มองใดที่มันเชื่อมบางครั้งมันไฟบ่แห้งนะครับมันมันกะบ่ปานใดนะครับ แต่ส่วนมากก็มีแต่ไฟแห้งกันเบิดแหละครับ เดี๋ยวสิยกให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับสำหรับคีบอ้อยเล็กนะครับ สำหรับอู่เขาเกียร์สิบปีท้ายปีนะครับเหลืออีกหนึ่งคันที่อู่นะครับผม คีบอ้อยเล็กของเขานะครับเดี๋ยวเอาสีไปเก็บนะพุ่นนะ เห็นบ่เลี้ยวเห็นบ่ เต็มเลยพุ่นนะเอาสีไปเก็บนะ คีบอ้อยเล็กนะพี่น้องเด้อ เอฟ ซีท่านใดสนใจนะครับสั่งได้เลยนะครับผมสั่งจองนะครับผมข้ามปีเลยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับตัวนี้นะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับติดอยู่ที่อำเภอเมืองขอนแก่นเฮานะครับ เป็นคีบอเนกประสงค์สำหรับครอบครัวนะครับเด้อ นะครับกะความเร็วก็ตามรอบเลยพี่น้องเด้อตามรอบการเร่งรถของเฮาแหละ นะครับ น้อยก็ติดได้นะครับสามสิบหก สามสิบสี่นะครับพี่น้องติดได้เบิดแหละครับ แล้วส่วนมากนะครับกระบอกนะครับผมใส่กระบอกใหญ่ให้นะครับ พวกถ้า กระบงกระบอกมันมีปัญหานะครับโทรหาสร้างได้นะครับผมติเคมให้นะครับผม ถ้าผมไม่ได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนผมก็ สิส่งไปให้ได้พี่น้องแล้วพี่น้องก็ส่งกระบอกคืนมาให้ผมนะครับผมส่งคืนบริษัทนะครับ เพราะว่าผมรับประกันอยู่แล้วนะครับ นะครับงานบางครั้งมันก็บางครั้งมันก็ มีปัญหาก็ต้องเคลมอยู่แล้วนะครับพี่น้อง นะครับตัวนี้เป็นโทนสีส้มบวกสีดำนะครับหัวสีเหลืองนะครับ งานเขาบ่ต้องห่วงครับผม รับประกันนะครับแล้วก็นะครับติดตั้งถึงหน้าบ้าน เอฟ ซี เขาทุกท่านทุกคนเลยนะครับ โอเคพอ นะครับ ประมาณนี้พี่น้องเด้อนะครับ สำหรับคีบอ้อยเล็กนะครับติดรถรุ่นน้อยนะครับที่สิบแรงนะครับก็ จบไปแบบสวยๆนะครับใบดันลงให้แล้วเนี่ย นะครับ นะครับผู้ใดสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับพี่น้องนะครับ สำหรับคีบอ้อยเล็กนะครับ อู่ไพฑูรย์การเกษตรสั่งข้ามปีได้เลยนะพี่น้องนะครับนะครับ สำหรับนะครับ อีกนะครับ มืออื่นนะครับเด้อกะเป็น คันสุดท้ายของปีนะครับผมเป็น L I ห้าศูนย์หนึ่งแปดสีน้ำเงินนะครับ อยู่พอเราจะลดลงมาติดอยู่อูนะครับ เอาสีน้ำเงินเป็น ทู in วัน นะครับเด้อ เป็น ทู in วัน เป็นไอ นะครับตัวห้าสิบแรงสีน้ำเงิน แล้วก็บวกกับน้ำยกมันแล้วก็บวกตัวดีดผ่าพร้อมนะครับ อันนี้รองสุดท้ายของปีนี้นะครับถ้าผู้ใดสร้างปีนี้ได้ปีหน้านะครับเด้อนะครับ สำหรับไอ้คีบอ้อยน้ำยกมันนะครับเดือนกุมภาเดือนมกราเต็มหมดแล้วพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดลงคิวมื้อนี้จะได้เดือนกุมภาเท่านั้นนะครับ นะครับจังเมื่อวานแม่เราอยู่อำเภอ อำเภอไอ้อุบลรัตน์นะครับเพิ่นก็ไปสั่งอยู่ ไอ้ไปเบิ่งตัวอย่างอยู่หนองกรุงศรีนะครับแล้วก็นะครับสั่ง จองนะครับเป็น ทู in วัน นะครับรถยันมาสี่สิบเก้าแรง แต่ว่าส่งกำหนดส่งก็คือเดือนกุมภานะครับน่าจะก่อนวันที่สิบห้าอยู่นะครับ แต่ว่าเดือนมกราน่ะเต็มหมอกกอกแล้วนะครับเด้ออันนี้ผมบอกไว้ก่อน นะครับ ตัวนี้ก็สวยๆนะครับผู้ใดมักสีส้มสีน้ำเงินก็เออสีเขียวสีน้ำเงินก็สั่งเข้ามาได้นะครับสำหรับอูเฮา นะครับก็นะครับพยายามปรับปรุงแล้วก็แก้ไขแล้วก็เฮ็ดให้มันดีที่สุดนะครับผมให้ เอฟ ซี เฮาได้ใช้ ของดีๆกันนะครับผม นะครับระบอกใหญ่ไปน้องเด้อรับประกันระบบน้ำหมอกน้ำมันนะครับ control นะครับเบื้องต้นเขาก็แก้ไขไปก่อนนะครับถ้ามันบ่หายบ่เซาผมก็ เคลมให้อยู่แล้วนะครับพี่น้อง เอาพี่น้องจังไปพอกันนะครับอยู่ที่นะครับอู่ มืออื่นนะครับคันสุดท้ายของปีแล้วก็จะจับฉลากยูอูนะครับ อืม จับฉลากยูอูเลย นะครับ เป็น จับฉลาก จับฉลากทองนะครับ สี่เส้นนะครับแล้วก็ที่ทำความสะอาดอูมืออื่นนะครับ แล้วก็ที่เป็นนี่แนวขีบปล่อยเบิ่งพร้อมคันสุดท้ายของปีจับฉลากยูพร้อมปีนี้เป็นปีแรกที่ได้จับฉลากยูอูนะครับ เอาพี่น้องเนาะจังไปพอกันนะครับผม